ไม่ใช่ขนมปัง เอาไหม
เอาอ่ะ
เดี๋ยวฉันเอาให้เดี๋ยวฉันไปเอาให้นาย
ประมาณ7 อัน นายไปหาให้เด็กกันนะฉันจะไปหาของกินข้างบน
แล้วก็จะไปหาของกินข้างบนด้วยว่าจะ
ฉันไม่เป็นไรคุณเด็ก บ้านตัวจัดนี้เด็กน่าจะไม่พอ
จะไปหาอาหารก่อนอาหารยังไม่มีอยู่
ยังไม่หาเองนะ
เอ้า อาหารยังไม่มี
นายไม่ทันคุณนะ
อาหารมันยังไม่มี
อ่านเออฉันรู้
ฉันต้องการอาหารด้วย
ฉันก็ต้องการ ถ้าใครจะไปเอาวะ กัน
มีขนมปังอยู่แต่ไม่อยากใช้ขนม อุ้ยตกลาวา
แต่
ไม่แตก
เอา
แต่เกือบแตก
อ๋อก็ต้องว่าแต่ตัวลาวาฉันก็ยังแต่ทำไมนะไม่แต่นะเป็นอมตะ
เออ
ฮะ
เกือบตาย
อ๋อ
ไม่จากอันนี้หมายถึงเกือบตาย
ไปเอาหินที่เรียกว่าเนื้อหมกไปเอามาทั้งหมดอ่ะกันเตรียมไว้อ่ะ แนงก็เว้น
เอ๊ะเอ้าอ้า ตาย ไอ้ skill ในต้าน
เหมือนกันเลยยินนายเกิดลาวาหรือเปล่า
นายยิงฉันเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย ฝากสมน้ำหน้า ฝากสมน้ำหน้าไปหนึ่งที พักสี่ถึงตาย ก็เป็นตามที่คาดไว้อะจริงไหม เดี๋ยวน้องเหมือนตรงนี้ไหมเผื่อจะมีเน็ต อันนี้ไม่ใช่เหมืองนะอันนี้ จ้ามีเห็นไหม จ้ามีเห็นไหม
ถ้าขอฆ่าอีก หินใหญ่นะ
อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน ให้มันปกป้องหมู่บ้านดีกว่าอ่ะฆ่ามันก็ได้ มันจะเป็น
เอาไอ้เจ็บบอกก่อน มันจะบอกมันบอกป้อนไม่กล้าหรอก
มันไม่กล้าปกป้องหรอกใช่ไหม
อุ้ยปิวเลยกันเมื่อกี้ ทำไมคนถามว่าทำไมไม่ตอบล่ะ
แล้วก็ฝากสมน้ำหน้าเป็นเวลา24 ชั่วโมง เก็บเบี้ยวเก็บเบี้ยวนะแน่นนะแน่น
ไอ้นี่
ไม่เก็บยังไม่ได้เก็บ ฝากสมน้ำหน้าเป็นเวลา20 นาทีทุย
ไอ้ลูกเวมันวิ่งเร็วผิดกฎกันไม่ติ
ไม่อยากใส่มอสกับใส่ texture ขี้เกียจใส่
นี่ตีมันอย่างง่ายกาย เออ80,000ใกล้เหรียญมาฟรี ได้เหรียญมา3 อัน
โคตรมืด
มีจุดหินให้เก็บ นี่ดีกว่า จุดหินต่อ
ฆ่าวัวด้วยหมัดไหนๆไม่มีดาบ
ทำน้ำ
จะนอนตรงนี้ นอนตรงนี้ได้ไหมไม่กล้านอนอ่ะดูจากสภาพ ฝากสมน้ำหน้าวัวเป็นเวลา24 ชั่วโมง
ป๊อปเป้
ป๊อบบี้เต็มเลยเดี๋ยวไปคราฟดาบแป๊บ
เกลิตี้ ไอ้ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ข้างในเหมือนกันนะนี่ ไงน้องหมู
แม่มด ไม่อยู่นะจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่
แม่มดโกอะไรมากที่สุดวะ
อะไร
แม่มดโกอะไรวะ
ไม่รู้ดิ นี่ไง
นั่นกาโก้
พระเจ้าจะเจอของดีเข้าให้
เธอ
คาตาเผาแบบเผาแน่อย่างเร็ว
เราไปหาฟักทองก่อน
อะไร
หมู่บ้านนี้มีฟักทองไหม
ไม่รู้อ่ะ ไปใครจะอยู่ก็อยู่
จะไม่อยู่
เด็กผี เด็กผีเด็กผี ฝากสำนักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยเด็กผี
ว่า
เด็กผีวิ่งตามช่วยด้วยช่วยด้วย
คนอะไรคนรออยู่นี่
จะตายจะตาย
คนอะไรคนอยู่นะ คนก็นอน คนก็นอน
โอ้ หิวเน็ตแป๊บนึง ไม่ได้อะไรไม่ได้นะจะนอนตรงนี้
โอเค ก็มีนอนจะเลยนะอีกข้าเลยไอ้วิลเลเจอร์ อะไรของนายเป็นว่า
เฮ้ย
รู้แล้ว
ไทโร่ปิด14 วันเนี่ยเริ่มพรุ่งนี้ อืม
เกือบตาย ไอ้คิตตี้
ตรวจทั้ง โรงงาน 4,000 คนขณะนี้ตรวจไปแล้ว 200 กว่าคนเป็นบวก
ฝากสมน้ำหน้าฉันเป็นเวลา 24 ชั่วโมง
สมน้ำหน้าจมน้ำหน้า
โรงงาน 4,000 คน ติดอันนี้เจอแล้ว200 กว่าคนแล้ว
เออ
Gunpowder
โอ้ย ข้าโวแป๊บ
เช็คทั้งโรงตรวจทั้งโรงงานเลยอะ ผลิตอะไร ที่เล็กน้อยเกี่ยวกับรถยนต์นั่นแหละ
จะอยู่ก็อยู่คราวนี้น่าจะเป็นโจรใจบาปไหม
ไม่รู้อะ หาเนื้อมากินก่อน
ไปหาที่ขุดเหล็กประจำดีกว่า ไม่ใช่ดิไปหาที่ขุดหินประจำดิ นี่หินเป็นเหล็ก
แม่ ฉันอยู่ไหม
ที่ขุดหินประจำจะทำเป็นห้องเก็บเดี๋ยวจับทำเป็นห้องเก็บของนี่
จบสำหรับ
ใช่ผสมพันธุ์นะไม่ใช่นะ
ไม่มีโรคระบาดต่างๆก่อนออกจากบ้านให้ดื่มเหล้า และกลับถึงบ้านก็ให้ดื่มเหล้าคืนเดียวยิ่งดี แต่อย่าให้ถึงกับเมามากช่วยล้างคอฆ่าเชื้อในระยะต่างๆได้ผลระงับหากคนดื่มเหล้าไม่เป็นก็ให้กินน้ำขิงหรือกระเทียมสด กระเทียมอบอย่าลืมมีเหล้าติดบ้านไว้นะครับ ไม่ต้องไปขาดตลาดที
พอใจนะคราวนี้ไปฆ่าพว
เบียร์ ค้นพบ
กไก่พวกวัวน่ะ
คน
ที่หาเจอ
น้ำผึ้ง2 ช้อนชาน้ำขิง
นายไปขุดเหล็ก
น้อย ติดต่อกัน5 วัน
อยู่แถวๆนั้นหรือเปล่า
ร้องเรียน
ทำไมบอสที่เท่าไหร่ถึงเราจะเจอลาวา บอสที่53
เป็นที่จุด
ว่าฉันจะเอาโล่ให้นายกันหน่อย
แต่
ไม่ได้ทุกคน มันหาย
จะมีนาวาที่ฝากสำน้ำหน้าใช่ไหม
โอเค
พี่จ้าจะมีนาวาที่ฝากสำน้ำหน้าใช่ไหม
1 ช้อนชา
กันเพื่อนกัน
น้ำผึ้ง2 ช้อนไอ้น้ำผึ้งขวดนั้นแม่บอกมีอยู่ไหนไม่มี
ว่าจะ ไปเผาให้หน่อย
เปิดอยู่
เอานั้นไปเผา
นี่ นี่ นี่
ตอนนั้นอ่ะ
ไม่เหมือนเราเปิด เก็บของ
พี่จ้าตอนนั้นอ่ะ
อะไร
ตอนนั้นอ่ะไอ
อะไรตันอ่ะ
เหมือง
นี่ตันแล้ว
อะไร
ตันแล้ว
อ้าวใครมันเอาโล่มาแทงตัวเองเนี่ย
ตัวหลักเลย
มันก็โดนโล่ให้จะมีโล่
ไอ้ขิงแทงคออาจจะตาย
นั่นน่ะ ไม่เจอนาวาจริงน่ะ
ก็ไม่มีคอ
หรือว่าทัดแทบจะไม่มี
ไม่มีเลย
อ๋อทัดหมดพอดี
ดีกว่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตามหาช็อกโกเคนไหม
แล้ววันนี้เราจะเผาต้องหิวนะ
เป็นนึงนะขุดทานกัน ได้นะจ้า ได้นะจ้า
แล้ว ก็เหลือสามโหลดแล้วนี่
ฉันเหนื่อยเต็มหลอดแล้วเนี่ย
ยังไม่กล้าอิงได้ไหมไปกี่อันห้ามเข้าเผาแบบนั้น
อะไร
เอ้า คุณจ้าแมวตัวเผาไปทำไม
อะไร
เอาตัวเผามา
เร็ว รีบครับ อยากกินอาหารบ้างหรือไงวะเนี่ยนะ
แมวแมว เหงืออยู่
ใส่ซองให้ตั้งแต่
อ้าว มันแบ่งไม่ได้ อ้าว มันทิ้งฐาน
นายเอาไม้เอาไม้หมด
เร็ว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  เร็ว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 
เอากันเหลือก่อนหน่อยกันเหลือหนึ่งครึ่งหัวใจนะกันเหลือหนึ่งครึ่งหัวใจนะ
เข้าใจนะเข้าใจนะขอโทษขอโทษ ไม่จะบอกนะว่าฉันตีทีเดียว ไม่ได้ไม่ได้
ฉันแกพอจะนี้ดีกว่า อุ้ย ฉันขอดีเลิกได้ไหมเพื่อนกล้า
อะไร
ตีไกลๆนะ ตีแบบแล้วก็วิ่งหนี ตีด้วยหมัดนี่แหละที่จะดีเกนเดอร์ ตีแล้ววิ่งหนี
ตีนะวิ่งหนีแต่มันวิ่งไม่ทันน่ะ เก็บได้แค่กางเกงพิซซ่า พิซซ่า เก็บได้แค่กางเกง pickaxe นอกหรือว่านอกอันนี้จะนายจะให้ฉันมากกว่า
ได้ให้ไม้กู
ก็ ให้ฉันเข้าหาทำบุญตีนาย
อืม
เปียโนแทงอ่ะ
โอเคเอาไปเนื้อของนายอ่ะ
แล้วไม่กินนั่นน่ะ หรือว่านาย
ว่ากันเดินเดินเนื้อกับเจ๊ การว่านายเอาเนื้อบูมาให้นาย
เป็นนะ มาโอเค
จะเผานี่
ให้เด็กคนนี้มันสนุกกัน